ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์รุ่นใหม่ปี 2026 วันนี้คุณกำลังก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่มีใครคาดคิด แต่ทุกคนต่างแอบฝันถึง Lamborghini Huracán Pickup ปี 2026 โฉมใหม่เครื่องจักรที่แหกกฎเขียนนิยามใหม่ให้กับหมวดหมู่ และกล้าที่จะตั้งคำถามที่ท้าทายว่า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ DNA ของซูเปอร์คาร์อิตาลีมาปะทะกับทัศนคติดิบๆของรถกระบะสมรรถนะสูงนี่ไม่ใช่แค่คอนเซปต์แต่เป็นไอเดียที่ถูกเปลี่ยนเป็นโลหะ คาร์บอนไฟเบอร์และอารมณ์ล้วนๆสร้างขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการความเร็ว พลังสไตล์และประโยชน์ใช้สอยทั้งหมดในแพ็กเกจที่น่าจดจำ ตั้งแต่แรกเห็น Lamborghini Huracán Pickup ปี 2026 ก็ดูไม่เหมือนรถคันไหนบนท้องถนน ด้านหน้ายังคงรักษาเอกลักษณ์ความดุดันของ Lamborghini ไว้ด้วยไฟหน้าเลดที่คมกริบตัดผ่านอากาศราวกับเครื่องบินรบ ตัวถังที่ต่ำและกว้างและฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมการไหลของอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ ไฟหน้าทรงตัว Y อันเป็นเอกลักษณ์บ่งบอกได้ทันทีว่านี่คือ Lamborghini แต่ความสูงของตัวรถที่เพิ่มขึ้น ซุ้มล้อที่ดูแข็งแกร่งและสปอยเลอร์หน้าเสริมความแข็งแรง บ่งบอกว่ารถคันนี้พร้อมลุยมากกว่าแค่ถนนลาดยางเรียบๆรถกระบะคันนี้ดูเร็วแม้กระทั่งตอนจอดอยู่กับที่ และความสมดุลระหว่างความสง่างามและความดุดันนี่เองที่ทำให้มันพิเศษ เมื่อมองจากด้านข้างการเปลี่ยนแปลงยิ่งน่าทึ่งมากขึ้น HuracanPickup ขยายฐานล้อเล็กน้อยเพื่อรองรับกระบะบรรทุกขนาดกระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริง ซึ่งผสานเข้ากับเส้นสายของตัวถังอย่างลงตัวทำให้ดูเหมือนตั้งใจไม่ใช่การฝืนล้ออลลอยขนาดใหญ่หุ้มด้วยยางออฟโรดสมรรถนะสูงพิเศษเติมเต็มซุ้มล้อได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้รถดูมั่นคงและมั่นใจสเกตข้างคาร์บอนไฟเบอร์ช่องรับอากาศและช่องระบายอากาศตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยจัดการการไหลของอากาศพร้อมทั้งเพิ่มเสน่ห์แบบแปลกใหม่ นี่คือรถกระบะที่ออกแบบโดยผู้ที่ใส่ใจในทุกมิลลิเมตร ทุกส่วนโค้งทุกเงา ที่ด้านหลัง HuracanPickup ปี 2026 แสดงออกถึงความโดดเด่นอย่างชัดเจน กระบะท้ายไม่ใช่กล่องบรรทุกของแบบเดิมๆ แต่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เน้นสมรรถนะ บุด้วยวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา มีที่ยึดซ่อนอยู่และฝาปิดแบบไฟฟ้า เลือกได้ แถบไฟเลดด้านหลังพาดผ่านฝากระบะท้ายสร้างแสงเรืองรองล้ำสมัยในยามค่ำคืน ขณะที่ดิฟฟิวเซอร์ที่ออกแบบใหม่และระบบท่อไอเสียสี่ท่อย้ำเตือนว่าสมรรถนะมาเป็นอันดับแรก แม้แต่การเปิดฝากระบะท้ายก็ให้ความรู้สึกอลังการ เพราะ Lamborghini เข้าใจว่าความตื่นเต้นเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกรถกระบะคันนี้กลายเป็นตำนานอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อน Lamborghini Huracán Pickup ปี 2026 คือเครื่องยนต์ V10 แบบไม่มีระบบอัดอากาศของ Lamborghini ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ปรับแต่งมาเป็นพิเศษเพื่อแรงบิดและความตื่นเต้นในรอบสูง เครื่องยนต์นี้ให้เสียงที่ดังกึกก้องไปทั่วถนนในเมืองและทางหลวง ด้วยกำลังที่คาดว่าจะเกิน 650 แรงม้าและระบบเกียร์คลัตช์คู่ที่เร็วปานสายฟ้าแลบ รถกระบะคันนี้เร่งความเร็วได้เหมือนซูเปอร์คาร์ ในขณะเดียวกันก็มีความมั่นใจของรถกระบะสมรรถนะสูง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อรับมือกับสภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกัน ส่งกำลังไปยังจุดที่ต้องการอย่างแม่นยำ ไม่ว่าคุณจะออกตัวจากจุดหยุดนิ่งหรือขับขี่บนถนนขรุขระ สมรรถนะไม่ได้หมายถึงแค่ความเร็วในทางตรง และ Lamborghini รู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ระบบช่วงล่างใน Huracan Pickup มีโช้คอัพแบบปรับได้แขนควบคุมที่เสริมความแข็งแรงและโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถสลับระหว่างความคมชัดที่เน้นการขับขี่บนถนนและความสามารถในการลุยเส้นทางทุรกันดารบนถนนเรียบรถกระบะเข้าโค้งได้อย่างคล่องแคล่วอย่างน่าประหลาดใจ ให้การตอบสนองของพวงมาลัยที่รู้สึกมีชีวิตชีวาในมือของคุณ บนพื้นผิวที่ไม่เรียบมันยังคงนิ่งมั่นคง และมั่นใจพิสูจน์ให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่รถโชว์ แต่เป็นเครื่องจักรที่ใช้งานได้จริง ก้าวเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะเข้าสู่โลกที่ความหรูหรามาบรรจบกับแรงบันดาลใจจากมอเตอร์สปอร์ต ภายในของ Lamborghini Huracan Pickup ปี 2026 สร้างขึ้นด้วยวัสดุระดับพรีเมียม รวมถึงอัลกันตาราหนังชั้นดีคาร์บอนไฟเบอร์ และการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดเงา ห้องโดยสารที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลางโอบล้อมคุณ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลัง